สวัสดีครับ ผมกัปตันหนุ่ยครับ
สวัสดีครับผมกัปตันเหมครับ และนี่คือรายการ
และ
Inside Cockpit เอ้
Inside Cockpit อืมวันนี้เรามามีไมค์เดียว
ย มาเดียวแย่งไมค์กันคุย
<laughs> แย่งไมค์กันวันนี้เรามาถ่ายทำแบบเร่งด่วนเดี๋ยวกลัวจะไม่มีให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับกัปตันเหมว่าไงบ้างครับ
ครับ เร่งด่วนมาก ครับ
วันนี้เราทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาประชุมกันที่บริษัทนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกิจการต่างๆของเกี่ยวกับระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กของของบริษัทการบินไทยที่เราจะช่วยกันปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น
อืม
เราก็เป็นแค่ฟันเฟืองส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือบริษัทของเราครับ
ครับ ครับเรื่องช่วยเหลือบริษัทแล้วแถมยังท่านผู้ชมก็ได้ความรู้จากตัวองค์กรของการบินไทยด้วยเพราะว่าการบินไทยเป็นองค์กรที่มีศักยภาพ
ครับ
มีบุคลากร
ครับ
มี resource มีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายที่จะให้ความรู้กับ
ครับ
สาธารณชนเรื่องของการบินนะครับ
ครับผม
เราก็นำมาช่วยส่งเสริมกันนะครับ
ใช่ครับก็จะนำเสนอ หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าจะช่วยประชาสัมพันธ์ บริษัทการบินไทยด้วยครับ ก็คงจะมีบทบาทเพิ่มเติมนิดนึงตอนนี้ครับ
ครับผมก็มาช่วยกันทำหน้าที่กันต่อไปนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ก็เช่นเคยครับวันนี้ รายการเป็นช่วงแบบปกตินะครับ ไม่มีการสัมภาษณ์อะไรก็จะมีความรู้ที่จะมามอบให้ของคุณหนุ่ยเป็นอะไรครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของการ holding นะครับ hold หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าการบินวนรอ บางคนเรียกรำวง
ครับ
นะครับ บางคนรำวงมีมีคนเรียกรำวงบอกวันนี้ไปรำวงมาสามรอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือการบินวนรอ
ลำวง อ๋อโอเค
บางคนนั่งเครื่องบินอาจจะเคยว่าเอ๊ะเครื่องบินไม่ลงสักทีกัปตันประกาศว่าจะลงนาทีนี้แต่ทำไมเสียเวลา
อืม
เพราะว่าการจราจรที่มันคับคั่งในปัจจุบัน
ครับผม
หอบังคับการบินก็มีการสั่งให้เครื่องบินทำการบินวนรอ ผมจะมาช่วยอธิบายนะครับว่าการ holding คืออะไร แล้วก็ลักษณะหน้าตาอย่างคร่าวๆเป็นยังไง
ครับคุณ
ของกัปตันเหมนะครับ
ของผมก็เรื่องเกี่ยวกับการ นำเครื่องหยุดกระทันหันในขณะที่วิ่งขึ้นครับ ภาษาเป็นทางการเขาเรียกว่า reject take off
อ๋อครับอาร์
ครับผมก็
ที โอครับ
ใช่ครับซึ่งจะมาอธิบายฟังถึงสาเหตุเหตุผลในการปฏิบัติว่าทำไมและ
อู้
นักบินมี การตัดสินใจอย่างไรที่จะ
อืม
ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็ก็มีรายละเอียด
ครับ ครับ
อยู่น่าสนใจครับ
ครับ น่าสนใจมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกติดตามชม Inside Cockpit สอง เรื่องนี้นะครับ เรื่องของ Holding แล้วก็ อาร์ ที โอ ของกัปตันเมย์นะครับ ส่วน Inside Inside Question อาจจะต้อง ขออนุญาต
เวลาจำกัด sorry about that ยกย่อไปคราวหน้า
ไม่ตั้งใจนะครับแต่พยายามทำให้ให้ได้ตามเวลาแต่ด้วยเวลาที่มันติดขัดจริงๆ อย่างวันนี้เราก็เดี๋ยวผมก็มีภารกิจเข้า simulator ต่อนะครับ กัปตันเมย์ก็มีภารกิจต่อก็ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่รับรองว่าไม่หายไปไหนนะครับครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาอำนวยแล้วเราก็จะรีบตัดต่อเข้ามาทันทีนะครับ
ต้องครับ
แล้วก็อย่าลืมส่งคำถามมานะครับ
ใช่ครับ ส่งคำถามมาเยอะๆครับ ผมจะได้มานั่งตอบกัน ตลอดได้ทุกสัปดาห์นะครับผมครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยวตามชมกันได้เลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันหนุ่ยครับ ขณะนี้ผมอยู่บนเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย ของการบินไทย เดินทาง เป็น Deadhead หรือ Passive Crew นะครับ กลับจากนาโกย่าสู่สนามบินสุวรรณภูมิโดยขณะนี้ผมจะเหลือเวลาเดินทางอีกประมาณ สาม ชั่วโมง ก่อนที่จะถึงบ้านนะครับ ระหว่างเที่ยวบินว่างๆเรามาหาความรู้ กันสักหน่อยนะครับ หลายคนเดินทางโดยทางอากาศก็คง เคยบ้างที่จะ พบว่าบางครั้งเครื่องบิน มีความจำเป็นจะต้องบินวนรอหรือจอดรอบนพื้น การรอก็เหมือนกับการจัด separation หรือระยะห่างระหว่างเครื่องบินให้อยู่ในระยะที่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้เครื่องบินไปกระจุกหรือว่าไปออกันตามจุดต่างๆนะครับ โดยผู้จัดลำดับการลงจอดหรือการบินวนรอก็คือ เอ ที ซี หรือ Air Traffic Controller นะครับ การบินวนรอในทางด้านการบินเราเรียกว่า holding นะครับครับ holding โดยปกติจะมีการกำหนดจุด holding ต่างๆ ที่เรียกว่า holding pattern ในหลายๆจุดรอบสนามบินนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องบินจะบินมาจากทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกก็จะมี holding pattern ตาม ทิศทางที่เครื่องบินบินเข้ามาสู่สนามบินครับ จากภาพวงกลมสีแดงก็คือ holding pattern ของสนามบินสุวรรณภูมิที่มาจากทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ถ้าเราสังเกต รูปนี้จะพบว่ามี holding pattern อีกมากมายรายล้อมสนามบิน เป็นจุดที่เครื่องบินอาจจะถูกสั่งให้บินวนรอ อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ครับ การบินวนรอคือการจัดลำดับเครื่องร่อนลง เพราะฉะนั้นอาจจะมีเครื่องบินหลายลำบินวนรอกันเป็นชั้นๆในความสูงที่แตกต่างกัน ภายในวงโฮหรือ holding pattern เดียวกัน ทีนี้เรามาดูรูปแบบหน้าตาของวงโฮนิดนะครับ วงโฮจะประกอบด้วยแนวแกนข้างสองแกนขนานกัน และด้านหัวและด้านท้ายมีลักษณะเป็นเครื่องวงกลม โดยเครื่องบินก็จะบินตามรูปแบบของเส้นที่เห็นครับ แนวแกนขนานสองข้าง จะมีจุด reference หรือที่เราเรียกว่า fix มีจุดใดจุดหนึ่งครับ เพื่อที่จะเป็นจุดหลัก ให้เครื่องบินยึดถือตำแหน่งนี้ในการทำวงโฮ ส่วนแกนขนานสองข้างจะประกอบด้วย inbound leg คือ เส้นแกนขนานที่มุ่งหน้าเข้าหาจุด fix ดังกล่าวนะครับ และ ทำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลี้ยวกลับข้างมา อีก แกนขนานหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า outbound leg ครับ เมื่อครบกำหนดก็จะทำมุม เลี้ยวกลับเข้ามาหา inbound leg เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าหา fix ครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของวงโฮก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ inbound leg เข้าหา fix U-turn หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปหา outbound leg จากนั้นเมื่อถึงจุดที่กำหนดหรือเวลาที่กำหนด ก็จะ U-turn อีกหนึ่งรอบ กลับเข้ามาหา inbound leg เข้าสู่ fix นี่คือลักษณะของวงโฮคร่าวๆครับ การออกแบบหรือ Design Holding Pattern จะต้องมั่นใจว่าเป็นพื้นที่ที่เครื่องบินบินได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะจากภูเขาสูงหรือพื้นที่ที่ หวงห้ามนะครับ ดังนั้นจึงต้องมีการควบคุมความสูง ความเร็วรวมถึง มั่นใจว่าเครื่องบินจะต้องบินอยู่ใน Protect Airspace นั้น โดยเมื่อนักบินได้รับคำสั่งให้บินวนรอ ก็จะต้องบินในความสูงไม่ต่ำกว่าความสูงที่กำหนดไว้ในชาร์ต และ ได้รับคำอนุญาตจากหอบังคับการบินครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเครื่องบินบินอยู่ใน Protect Airspace ของ Holding Pattern แน่นอนครับ การบินด้วยการจับเวลาเพื่อให้อยู่ในกรอบของ Protect Airspace จึงเป็นสิ่งจำเป็นรวมถึงความเร็วด้วย เพราะถ้าเราไม่มีข้อจำกัดเรื่องของความเร็วหรือเวลา ก็จะทำให้เครื่องบินอาจบินออกนอก Protect Airspace ซึ่งเป็นอันตรายได้นะครับ โดยการจับเวลานักบินจะทำการจับเวลาเมื่อเครื่องบินบินอยู่ใน outbound leg โดยขึ้นอยู่กับความสูงที่เครื่องบินบินอยู่ครับ ที่ความสูงน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต outbound leg timing หรือการจับเวลาจะเป็น หนึ่ง นาที ส่วนความสูงมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต นักบินก็จะจับเวลา หนึ่งจุดห้า นาทีครับในเรื่องของความเร็วก็เช่นกันนะครับ มีการควบคุมความเร็วเป็น maximum holding speed เครื่องบินจะต้องรักษาความเร็วไม่ให้มากกว่าความเร็วที่กำหนด เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเครื่องบินอยู่ใน holding area หรือ protect airspace ที่กำหนดไว้ครับปกติน้ำมันที่ใช้ในการ holding มีไม่มากนักนะครับ การวางแผนการบินในสนามบินที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันส่วนนี้ ยกตัวอย่างเช่นมีการรวบรวมทางสถิติว่าเวลาที่เครื่องบินลำนี้ไปถึงสนามบิน มักจะมีการจราจรที่คับคั่งและหนาแน่น มีความจำเป็นจะต้องนำน้ำมันในส่วนที่ใช้ในการ holding ติดไปด้วยนะครับ ซึ่งทางบริษัทก็จะออกแผนหรือ NOTAM มาแจ้งให้กับนักบินทราบถึงความจำเป็นของ Holding Fuel ซึ่งเป็นน้ำมันที่จะต้องใช้ในการบินวนรอ แยกออกจากน้ำมันส่วนที่จะต้องใช้ในการ divert หรือกรณีที่ไม่สามารถลงสนามบินปลายทางและต้องมุ่งหน้าไปยังสนามบินสำรอง เราจะเป็นคนละชนิดกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับ คงพอได้ไอเดียเกี่ยวกับการ holding ของเครื่องบินนะครับ ทีนี้เวลานั่งเครื่องบิน และมีการโฮเกิดขึ้นจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ จินตนาการตามว่าตอนนี้นักบินกำลังทำอะไรอยู่ ได้ประโยชน์ดีนะครับ คุยไปคุยมาตอนนี้เหลืออีก ห้าสิบ นาทีผมจะถึงบ้านแล้ว ตอนนี้พนักงานต้อนรับเริ่มให้บริการก่อนเครื่อง ร่อนลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ผมได้รับการบริการเป็นไอศครีมมี choice ให้เลือกหลายรส วันนี้ผมเลือกรสวานิลา หวานเย็นชื่นใจนะครับ พบกับ Inside Cockpit และความรู้ที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ อย่าลืมติดตามชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันเหมครับ คุณผู้ชมที่เคยเป็นผู้โดยสารขึ้นเครื่องบิน จะเคยประสบเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า reject take off หรือเปล่า มันก็คือการยกเลิกการวิ่งขึ้นโดยนักบินนะครับ คราวนี้สงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมนักบินถึงต้องตัดสินใจยกเลิกการวิ่งขึ้น กระทันหัน หรือว่าเขามีหลักการในการ ตัดสินใจยังไงนะครับไอ้เครื่องบินนี่มันสุดแสนจะวิเศษจริงคุณผู้ชมเลยมันมีระบบการตรวจสอบความผิดปกติเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งส่งสัญญาณเตือนให้นักบินทราบทันทีเลยครับ มีทั้งแสงสีเสียง นะครับ ยกอย่างง่ายนะครับกรณีนักบินอาจจะลืม ตั้งค่าอะไรที่ต่างๆที่มันสำคัญกับการบินนะครับ set flap setting ผิดหรือว่า stabilizer setting ผิดหรือว่าดึงเบรกมือไว้หรือว่า parking brake เอาไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เร่งเครื่องยนต์ ไปข้างหน้า ปัญหาก็คือว่า มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรจะเป็นตอนวิ่งขึ้นนะครับทันทีที่ นักบินเร่งเครื่องยนต์ไปเนี่ยระบบในตรวจสอบตรงนี้มันก็มันก็จะตรวจจับได้แล้วมันก็จะส่งสัญญาณเตือนทันที อย่างนี้เขาเรียกว่า take off take off warning นะครับ เมื่อนักบินได้ยินสัญญาณเตือนนี้ก็จะต้องรีบผ่อนกำลังเครื่องยนต์ทันที แล้วก็เบรกเพื่อให้ เอาใหม่เตรียมตัวใหม่นะครับ ก็คือมาตั้งค่าอะไรกันใหม่ให้พร้อม มันมีอีกในกรณีนึงถ้าเกิดเราเซตค่าต่างๆถูกต้องนะครับสำหรับทางการบิน แต่ว่าทันทีที่เราวิ่งขึ้นเนี่ยมันมีระบบบางอย่างมันเกิดเสียขึ้นมากระทันหันนะครับ อย่างเช่นทุกอย่างง่ายๆ อาจจะมีแบบเครื่องยนต์เกิดดับไปข้างนึง หรือว่าเกิดเครื่องยนต์ไฟไหม้ในระหว่างที่เราทำการบิน หรือ เราตรวจพบว่ายางแตกอะไรเงี้ยนะครับ ในกรณีทั่วไปมันก็จะมีไฟเตือนเหมือนกัน ไฟนี่มันจะมีสองแบบ หลักๆก็คือมันมีไฟสีเหลืองนี่ก็เป็นไฟ amber อันนี้เขาเรียกว่าเป็น caution หรือแบบเตือน เตือนแบบระดับกลางครับ คือไม่ซีเรียสมาก แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยไปนานๆก็จะซีเรียสเยอะขึ้นก็อีกอันนึงเป็นไฟสีแดงก็เรียกว่า warning warning ก็จะ แสงสีแดงแล้วก็มีเสียงที่ ค่อนข้างที่จะดึงความสนใจเราค่อนข้างจะมากกว่าแสงสีเหลืองนะครับ ในกรณีทั้งสองแบบนี้ถ้าความเร็ว ไม่เกิน แปดสิบ น็อต nautical mile ต่อชั่วโมงนะครับ ปกติแล้วนักบินก็จะถูกฝึกว่า จะต้องยกเลิกการวิ่งขึ้น เกือบจะทุกกรณีเพราะว่าความเร็วยังต่ำอยู่ ยังพอมีเวลาในการที่จะนำเครื่องหยุดได้นะครับ แต่ถ้าความเร็วเกินกว่า แปดสิบ นอตไปแล้วเนี่ย นักบินเนี่ยจะยกเลิกการวิ่งขึ้นเฉพาะในกรณีที่สัญญาณเตือนเป็น เป็น warning นะครับ เป็นแสงสีแดงนะครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์ไฟไหม้หรือเครื่องยนต์ดับ หรือในกรณีที่ไฟสีแดงไม่เตือนเนี่ย แต่ถ้านักบินคิดว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ อย่างกรณีแบบ อยู่ดีวิ่งไปแล้วไปชนกับรถที่วิ่งเข้ามาในรันเวย์อย่างเงี้ยฮะไงแล้วก็ไปต่อไม่ได้แน่นอนต้องหยุดอย่างนี้ ก็จะยกเลิกการวิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในทุกกรณีเช่นเดียวกันครับ มันจะมีค่าความเร็วตัวหนึ่งเรียกว่า วี วัน หรือว่า decision speed มันจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเรา ควรจะไปต่อหรือว่าควรจะหยุดนะครับ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหากความเร็วของเครื่องบินขณะที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันน้อยกว่าค่า วี วัน ตัวนี้ฮะตัว decision speed เนี่ย นักบินก็ต้องตัดสินใจหยุดครับ แต่ถ้าความเร็วในขณะนั้นมันเกินตัว วี วัน นี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ นักบิน โดยทั่วไปในทุกกรณีก็จะต้องนำเครื่องบินขึ้นไปก่อนนะครับ เหตุผลก็คือว่าความเร็วในขณะที่มันเกิด ปัญหาที่มากกว่า วี วัน เนี่ย ในทางการ คำนวณแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเราจะหยุดเครื่องบิน ด้วยความเร็วสูงขนาดนี้แล้วคิดว่าอาจจะ หยุดไม่ ได้อยู่บน ตัวรันเวย์นะครับอาจจะหลุดปลายรันเวย์ออกไปก็เลย จำเป็นจะต้องนำเครื่องบินขึ้นไปก่อน แล้วก็ ขึ้นไปแล้วปั๊บควบคุมการบินได้เสร็จก็ทำ non normal checklist หรือ emergency checklist เพื่อให้ครบกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็รีบนำเครื่องบินกลับมาลงครับ ในกรณีที่นักบินตั้งใจจะทำการ หยุด ขณะกำลังวิ่งขึ้นนะครับ มันมีระบบ ที่ช่วยในการหยุดได้เรียกว่า auto brake auto brake เนี่ยจะทำงานที่ความเร็ว โดยทั่วไปนะครับ ประมาณ แปดสิบ นอตหรือ แปดสิบห้า นอตที่เขาตั้งค่าไว้ พอความเร็วเกิน แปดสิบห้า นอตไปแล้วเนี่ย ถ้านักบินตัดสินใจหยุด action แรกที่นักบินต้องทำก็คือต้อง ลดกำลังเครื่องยนต์ทันทีก็คือผ่อน power มาที่ idle นะครับ ระบบ auto brake มันก็จะ detect ตรงนี้ว่าอ่าอย่างนี้แสดงว่านักบินอ่ะตัดสินใจที่จะหยุดเครื่องบิน ระบบ auto brake ก็จะ เบรกให้ทันทีเต็มกำลังเลยนะครับ เครื่องบินก็จะค่อยๆความเร็วก็จะลดลง ตัวนักบินเองก็จะดึงตัว thrust reverser ซึ่งจะเปลี่ยนทิศทางของกำลังเครื่องยนต์ให้แทนที่เดินไปข้างหน้านะครับ ก็ทำให้เครื่องบินเนี่ยมีอัตรากำลัง อาการเคลื่อนที่ถอยหลังแทน แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวเบรกเนี่ย จะร้อนมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือน้ำหนักของเครื่องบินณขณะนั้นเนี่ย ถ้าน้ำหนักมันเยอะก็แน่นอนนะครับ การที่จะเอาเครื่องให้หยุด อยู่ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เบรกมากกว่าปกติถูกต้องไหมฮะ อัตราการใช้ thrust reverser เหมาะสมไหม เทคนิคของตัวนักบินเองนะครับ ประกอบกัน อันนี้กรณีถ้าเราหยุด เครื่องแล้ว auto brake ทำงานปั๊บ เบรกมันร้อน นักบินก็จำเป็นจะต้องนำเครื่องออกจากรันเวย์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปพิจารณาดูว่าตัวเบรกเนี่ยมันร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ ที่ indicator ในเครื่องบินเนี่ย มันจะมีบอกว่า ตอนนี้ ตัวเบรกร้อนขนาดไหน นักบินก็ใช้เกณฑ์ตรงนั้นในการพิจารณาโดยเปิดเอกสารดูว่า ถ้าเกิดมันร้อนขนาดนี้เราจะต้อง จำเป็นอาจจะเป็นจะต้องทำให้เบรกนั้นเย็นก่อน นะครับ โดยทั่วไปก็อาจจะจอดนิ่งๆ หรือว่าจะต้องกลับไปที่หลุมจอดเพื่อให้พี่ช่างเนี่ยเอาตัวแฟนเบรกคือเป็นพัดลมที่จะเข้ามา จับที่ตรงตัวเบรกแล้วก็ดูดความร้อนออกไปนะครับเพื่อช่วยลดความร้อนให้กับตัวเบรกนะครับ ถึงจะไปต่อได้ อันนี้ก็ตามเอกสารที่บอกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้มันมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง ใช้คำว่าตัวช่วยได้ไหมใช้คำว่า ตัวที่ทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยเขาเรียก fusible plug มันคล้ายๆจุ๊บจุ๊บยางครับ มันติดตั้งอยู่ที่ตรงตรงตัวยางอะยางของเครื่องบินนี่มันไม่มียางในมันเป็น tubeless นะครับ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงปลายจุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวอลลอยตัวหนึ่ง เคลือบเอาไว้อยู่นะครับกรณีที่เบรกมันร้อนมันก็จะส่งความร้อนผ่านไปที่ตัวลมยางใช่ไหมตัวลมยางก็จะ ซึมซับความร้อนตรงนี้ ถ้าเกิดมันมากเกินไป อาจจะระเบิดก็ได้นะครับไอ้ตัว fusible plug ตรงนี้ที่มันมีตัวอลลอยเคลือบอยู่ตรงตรงหัวมันเนี่ยเมื่อมันรับความร้อนสูงขึ้นระดับหนึ่งมันก็ละลายพอละลายออกลมที่อยู่ในยางเนี่ยก็จะออกมา มันก็ยางจะแฟบแทนที่มันจะระเบิด อันนี้ก็คือช่วย ในเรื่องของความปลอดภัยของกรณีที่เบรกมันร้อนนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับความรู้กันพอสมควรเกี่ยวกับเรื่อง การ reject take off แล้วก็ระบบเบรกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้รับความรู้กันพอสมควรนะครับ เรื่องของการ holding แล้วก็ อาร์ ที โอ
ครับผมหวังว่าคงจะได้ความรู้แล้วก็ได้ความบันเทิงกันไปบ้างนะครับ พอสมควรก็ตอนนี้ก็ ฝนตกหนักนะครับเวลาเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังในการขับรถขับราก็
ครับขับรถขับราขับเครื่องบินได้ไหมครับ
ขับเครื่องบินด้วยนักบินก็ต้องขับระวังอยู่แล้วนะครับผมครับผม
ระวังนะครับครับเราเราก็มีขั้นตอนครับก็
ที่สำคัญก็ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนเนาะช่วงนี้
ครับแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับ ตากฟ้าตากฝนกลับบ้านก็รีบอาบน้ำอาบท่าหาเสื้อผ้าที่อบอุ่นใส่นะครับ
ครับผม
อย่าไปเดินตากฝนถ้าไม่จำเป็นนะครับครับผมแล้วก็เรามีคิวถ่ายทำอีกเยอะแยะเลย
ครับผม
พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของ Inside Cockpit ตอนหน้านะครับ
ได้ครับผม
ผมพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
ครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ